You killed it. คุณผู้ชมรู้ไหมว่าประโยคนี้ You killed it ไม่ได้แปลว่าคุณฆ่ามันเสมอไป แต่เป็นคำสแลงที่หมายถึงคนทำได้เยี่ยมมาก อย่างเช่น เพื่อนของเราร้องเพลงบนเวที เราจะชมเขาว่า You killed it ซึ่งหมายถึง You did great. You did amazingly. Good job. คุณทำได้เยี่ยมมาก วันนี้โรซี่มีคำถามว่า Have you heard this sentence before? Have you heard this sentence before? You killed it. ตอบว่า Yes, I have หรือ No, I haven't แล้วพิมพ์คำตอบมาที่ใต้คลิปนี้ แล้วถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูโรซี่ British English ทางช่องทาง Facebook และก็ YouTube ด้วย And if you're watching on YouTube, then don't forget to subscribe and to turn on the notifications. สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.